สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับอ่าคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองนับหุ้นนะครับตัว Tesla ดู นะครับโอเคนะครับอ่าตอนนี้นะครับผมเปิดตัว Tesla อยู่นะครับ ตอนนี้ผมเปิดที่ Time Frame Month Time Frame Month นะครับอ่าสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้นะครับในชุด ในชุดนี้นะครับ ผมมองว่าตรงนี้นะครับเขาน่าจะเป็นคลื่นหนึ่ง ตรงนี้นะนะครับอันนี้เป็นคลื่นหนึ่งเนาะเป็นคลื่นสองนะครับเป็นคลื่นสามคลื่นสี่แล้วก็เป็นคลื่นห้า ตรงนี้นะครับเออคือทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยชุดนี้เขาน่าจะเป็น เป็นเพนที่เป็นประเภท impulse ได้ตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับเราบอกว่าจาก high ตรงนี้นะครับมาถึง low ตรงนี้นะครับ สมมุติถ้าเขาจบเลยได้ไหมตรงนี้นะครับ อ่าจบเลยได้ไหมนะครับทีนี้ <coughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าโอเคอ่าทีนี้นะครับ สมมติถ้าตรงนี้ เป็น high เป็น low นะครับ แล้วเราบอกว่าทั้งหมดเนี้ยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอะไรประมาณนี้นะครับเขาจบตรงนี้แล้วเนี้ยเขาจะไปต่อเลยได้ไหมนะครับ อ่านะครับ ก็อนาคตก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ อ่าในสิ่งที่ผมเห็นก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะ drop ไปที่ time frame week week ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้ตรง week ตรงนี้นะครับ ถ้าผมมองถ้าผมมองอย่างนี้นะ ก็คือตรงนี้เป็น A นะครับ B C X นะครับ A B C นะครับ ตรงนี้นะอาจจะเป็น A B C X นะครับ แล้วก็ A B C นะ ตรงนี้ อ่า สมมติถ้าถ้าเรามองแบบนี้ <coughs> นะครับ ตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ สมมติถ้าเรามองแบบนี้ก็คือถ้าผมมองตรงนี้เป็น A A B C นะครับ กี่นี้นะ นะครับก็คือขาขึ้นเนี่ยน่าจะจบตรงนี้ นะครับ confirm เป็นขาขึ้นนะ นะครับตรงนี้นะครับจุดสิ้นสุดของขาขึ้นก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ <coughs> เขาก็จะมี direction ที่เราบอกว่าเฮ้ยเขาน่าจะลงเป็นคลื่นพักได้เนาะดังนั้น ตรงนี้น่าจะ x นะครับทีนี้ไอ้คลื่นพักเนี่ยนะครับก็เป็นรหัสสามเนาะ นะครับผมก็จะมาวัดดูก่อน นะครับอ่ะโอเคเนาะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะแล้วก็ชุดนี้ก็น่าจะเป็น A B แล้วก็เป็น C นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามอนิเตอร์นะครับว่าเฮ้ย <coughs> นะครับสมมติถ้าเรา เช็คนะครับตรงนี้อาจจะจบเราก็ได้เนาะแต่ชุดนี้เขาน่าจะขึ้นไปใช่ไหมครับตรงนี้นะ สมมติถ้าเรามองภาพใหญ่กว่านั้นก็คือ <coughs> ไอ้ตรงนี้เป็น high เนาะอันนี้เป็น low ดูตรงนี้นะครับ นะนะครับ อ่าแล้วทั้งหมดเนี้ยเขากำลังจะขึ้นเนาะใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเรามองภาพใหญ่มองภาพใหญ่นะว่าเฮ้ยถ้าเขาเป็นคลื่นหนึ่งใหญ่ตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่งใหญ่ อันนี้เป็นคลื่นสองใหญ่ทั้งหมดเนี้ยน่าจะเป็นคลื่นสามใหญ่ถ้าเขาจบตรงนี้นะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเห็นเป็นรหัสห้าเนาะ นะครับชุดคลื่นแรกเนี่ยอาจจะเป็นรหัสห้าหรือเป็น non standard อะไรก็ได้ที่มันบ่งบอกว่าเขาเป็นเทรนใช่ไหมแต่ตรงเนี้ย <coughs> เขาไม่ได้เป็นเทรน นะครับ ทำไมถึงผมถึงบอกว่าไม่เป็นเทรนเพราะผมเห็นตรงนี้ นะครับขึ้นพักแล้วก็ขึ้น นะครับเห็นไหมเขาเห็นสามมีแค่สามสวิงเนาะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามีสามสวิงแบบนี้นะครับกรอบในภาพใหญ่ที่ผมจะพิจารณาก็คือกรอบนี้ กรอบนี้นะครับ ทีนี้ไอ้กรอบเนี้ย นะครับ ถ้าผมมอง นะครับผมมองว่าเฮ้ย ถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ยทั้งชุดเนี้ยเป็นคลื่นสามนะเราต้องเห็น เราต้องเห็นตรงเนี้ยเขาทำไฮขึ้นไปเนาะ สามต้องยาวมากกว่าสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นสามเนี่ยขึ้นไปก่อนแต่ขึ้นไปก่อนไม่ได้บอกว่าเฮ้ยขึ้นไปแล้วมันจะเป็นสามได้นะ อ่าทีนี้ <coughs> แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เราเห็นก็คือตรงเนี้ยเขาขึ้นพักขึ้นเนาะเหมือนจะเป็นรหัสสามเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรหัสสามแบบนี้นะครับผมมองว่าเฮ้ยถ้าเขาเป็น ถ้าเขาเป็นแค่ A ล่ะ อันนี้เป็น B เราจะขึ้นขึ้น C แบบนี้ได้ไหมเพื่อจบ เพื่อจบชุดใหญ่ก็คือถ้าตรงเนี้ย ถ้าถ้าตรงนี้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกรีใหม่ ถ้าตรงนี้ผมมองว่าเขาเป็นชุดคลื่นชุดย่อย ย่อย อ่ะตรงนี้นะนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชุดย่อย ก็คือทั้งหมดเนี่ยถ้าผมมองกรอบใหญ่ถ้าผมจะให้เป็น เป็น A เป็น B แล้วเขาลงเป็น C ก็คือตรงเนี้ยออกข้างๆหน่อยได้ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือคือเป็นแค่มุมมองนะ ตรงนี้นะครับก็คือ กรอบที่เขาลงมาเนี่ยผมมองว่าเขาเขาเขาน่าจะเป็นชุดแค่ขึ้นแรกเป็นสวิงชุดแรกเนาะตรงนี้น่าจะพักขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็น A อันนี้เป็น B นะอันนี้เป็น C นะเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะคาด คาดเป้าคาดการเป้าหมาย ว่าเฮ้ย B ตรงนี้ C ตรงนี้ที่เขาขึ้นไปเนี่ยเขาน่าจะขึ้นไปได้เท่าไหร่ อ่าเพราะฉะนั้น สมมติถ้ามองแบบนี้ก็คือ A B C อันนี้เป็น A B X A B C เนาะนะครับอ่าตรงนี้คือจบ B นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคลื่น C เพราะฉะนั้นไอ้คลื่น C ตรงนี้สมมติว่าผมมองเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตรงนี้นะเพื่อจบ C ตรงนี้ อ่ะตรงนี้เนาะเพื่อจบ C ตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาลองคาดคาดการเป้าก่อนว่า ถ้าเราเล่นสไตล์นี้ อ่าเมื่อกี้แปด นี่คือผมลองที่เมทนะคร่าวๆประมาณการคร่าวๆถ้าเรามองแบบจะขึ้นไปได้เท่าไหร่ ก็คือผมอาจจะให้โซนนี้นะครับเป็นโซนที่เราจะมอนิเตอร์ ว่าน่าจะ เป็นตัว <coughs> มอนิเตอร์ว่าเออเฮ้ยราคามาถึงจุดนี้นะ พยายามไปดู soft wave ก่อน soft wave เขาครบไหม นะครับถ้าเขาครบตรงนี้ก็น่าจะพอลุ้นที่เราจะ เล่นจาก ขา B นะครับเปลี่ยนเป็นขา C ได้ ตรงนี้นะ B วงเล็บมาเป็น C นะครับทีนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้เราติดที่ตรงนี้นะครับเพราะ ว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาจะเบรกไปแล้วนะ ตรงนี้นะ เห็นไหมครับเบรกไปแล้ว อ่าตรงนี้นะครับเขาทะลุไปแล้วนะครับซึ่ง ทะลุตรงนี้ก็คือขึ้นชันๆแหละเอาง่ายๆนะครับก็คือ ถ้าใครไปดูตำรา มาก็จะบอกว่าวิธีการเบรกของชุดนี้นะเวลาเขาจบ จบ correction สักชุดหนึ่งที่เป็น A B C หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะ break trend line ด้วยความเร็ว นี่นะครับอ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เราน่าจะมองเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่านะครับทีนี้ผมลองผมผมขอเช็คก่อนนะว่าเอ๊ะเขาจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ไหมหรือเขาจะเป็น non <coughs> โทษทีนะครับ อ่าทีนี้ นะผมขอ drop มาที่ <coughs> สี่ชั่วโมง นะครับสี่ชั่วโมงเนี่ยผมเช็คขึ้นขยายก่อนเลย เพราะฉะนั้นอ่าอันนี้ก็อาจจะเป็นคลื่นสาม ไปแล้วตรงนี้นะครับ ขยายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะปรับเป็นชุดคลื่นสี่ก่อนนะครับทีนี้ไอ้คลื่นสี่ที่เราจะตามเนี่ยนะ กรอบราคานะครับก็คือกรอบนี้ เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับเราเห็นโลที่ตรงนี้เนาะ นะเพราะฉะนั้น ชุดนี้นะครับเราก็อาจจะคาดการณ์ว่าเออเขาอาจจะวิ่งในกรอบนี้ก็คือ ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ นะเพื่อจบสี่ ก็คือตรงนี้ หน้าตาอาจจะประมาณเป็น ซิกแซกอะไรประมาณนี้ให้มันเห็นรูปร่างของการสลับกัน ของตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็มีโอกาสที่เขาจะลง ก็ลงได้ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูที่หนึ่งชั่วโมงอ่ะหนึ่งชั่วโมงเห็นกลับหัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะลงแล้วก็หลุดโลตรงนี้ นะครับทีนี้ไอ้หลุดโลตรงนี้นะครับ อ่าเขาอาจจะลงมาปิดแกลบตรงนี้ไหม นะครับหรือถ้าไม่ใช่นะครับเขาอาจจะแค่โซนนี้ นะครับเราเด้งต่อเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับน่าจะลงเป็นคลื่นสี่ เป็นคลื่นสองเนาะ กรอบนี้ก็คือกรอบคลื่นสองนั่นแหละ ตรงนี้นะครับ อ่ากรอบของคลื่นสองก็คือ correction เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นคลื่นสามพักสี่เดี๋ยวเขาจะไปคลื่นห้านะเพราะฉะนั้นไอ้คลื่นห้าตรงนี้นะครับถึงไม่ถึงเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับให้พยายามมอนิเตอร์คลื่น คลื่นสี่ก่อนนะครับว่าสี่ลักษณะที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ อาจจะเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับเป็นแค่ A แล้วเป็น B ข้ามแบบนี้ก็ได้ค่อยขึ้นเป็น ขึ้นห้าก็ได้นะหรือถ้าไม่งั้น อาจจะเป็นอะไรครับอาจจะเป็น A B C ทิ้งของมาครับแล้วก็พวด นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็จะเป็นมุมมองตัว Tesla นะครับที่เราจะ ที่พอเราจะประมาณได้เบื้องต้นนะครับ นี่คือก็คือหนึ่งในในคลาส ที่สอนก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราจะมีการพูดคุยกันเนาะในภาพเล็กเล็กลงนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นสมมติถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจที่จะมาเรียนกับทาง ME_TRADER ก็ก็ทักเข้ามาได้นะตอนนี้นะครับคอร์ส <coughs> คอร์สสอง ครับคอร์สสองนะครับตอนนี้มีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคอร์สสองคือคอร์สสอนสดออนไลน์ Elliotwave นะครับ ภาคทฤษฎีบวกปฏิบัตินะครับเรียนสด เก้าวันนะครับแต่เก้าวันเนี่ยนะครับเราไม่ได้เรียนต่อเนื่องกันนะนะครับเราจะเรียนอาทิตย์ละวันหรือสองวัน นะครับเพื่อให้พี่ๆไปทวน ความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีก่อนนะครับก็คือคอร์สเนี่ยนะครับก็คือรับตั้งแต่ไม่เป็นเลยแล้วต้องการศึกษานะครับ อ่าเนี้ยคอร์สเนี้ยแนะนำ นะครับก็คือผมจะปูพื้นฐานทฤษฎีให้ก่อนนะครับในห้าวันแรก นะครับก็คือเราเรียนทฤษฎีแหละนะครับแล้วก็กลับไปทวน เนาะสอนแล้วก็กลับไปทวนสอนแล้วกลับไปทวนนะครับประมาณนี้ห้าวันนะครับแล้วก็อีกสี่วันที่เหลือนะครับเราก็จะลงภาคปฏิบัตินะครับเพื่อให้พี่ๆ เห็นมุมมองว่าเออวิธีการ การเอา wave ไปใช้หน้างานจริงเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับอ่าอันนี้คือวิอันอันนี้คือคอร์สสองนะครับตอนนี้มีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคอร์สสาม นะครับคอร์สสามที่เป็นคอร์ส Advanced Elliott Wave นะครับตอนนี้ก็คือเปิดรับอยู่นะครับ ถ้าพี่ๆอยากได้ส่วนลดคอร์สนี้นะครับก็แค่ไปกดไลค์เพจเนาะผมลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกดติดตามไว้หน่อยหนึ่งนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งคอร์สสามเนี่ย Advanced Elliott Wave นะครับผมก็จะสอนเป็น wave chart สไตล์ผมนะเพราะฉะนั้นเราจะทำ trade setup กันอย่างเดียวคอร์สนี้สำหรับพี่ๆที่มั่นใจว่าทฤษฎีนะครับพอได้ เป็นแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมาอธิบายหน้างานจริงให้ฟังนะครับว่า วิธีการ มองกราฟต้องเริ่มยังไงบ้างนะครับจะคล้ายๆกับคอร์ส สองนะครับแต่เป็นคอร์สสองขั้น Advanced ขึ้นอีกนิดหนึ่งก็คือเราจะเราจะเล่นแบบ multi time frame ก็คือเราจะ drop ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไปหาจุดเข้า นะครับอันนี้คือคอร์ส Advanced เนาะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็ให้ทักเข้ามาที่เพจนะครับตอนนี้ก็คือพอดี คอร์สรุ่นเดือนนี้จบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆสนใจคอร์สไหนนะครับให้รีบทักเข้ามานะครับส่วนคอร์ส Zero to Advanced กับ Master Class เปิดรับตลอดนะครับก็ Zero to Advanced ก็คือ คล้ายๆกับคอร์สสองนั่นแหละนะครับแต่มันจะเป็นรวม Advanced ไว้ด้วยนะครับก็คือเราเรียน สี่สิบ วัน นะครับส่วน Master Class นะครับคือฝึก ทำกราฟเนี่ยนะครับก็คือเปิดกราฟมานะครับ เราจะลง label กราฟเนี่ยทั้งหมดในสี่สิบวันนะครับก็คือฝึกจนกว่าที่จะชำนาญ นะครับก็คือฝึกยาวๆไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆท่านไหนมี มีหุ้นตัวไหนหรือมีกราฟคู่ไหนหรือมีอะไรที่เราสนใจนะครับเอามาเอามาแชร์ผมในคลาสนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองทำเวิร์กช็อปด้วยกันนะครับแล้วก็เราก็จะตามกันตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับตามทีละ time frame ทีละ time frame ทีละ time frame นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะ พูดองค์รวมให้ฟังก่อนว่า สถานะตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ๆ มาฝึกใช้มุมมองนะครับในภาพที่เราสนใจ นะครับในการทำ trade setup ด้วยอะไรประมาณสำหรับ Master Class นะครับ ส่วน Zero to Advanced เหมือนกันก็คือ เรียนทฤษฎีก่อนนะครับแล้วก็ไปปฏิบัติอีก อีกหลายๆวันเลย นะครับคอร์สนี้นะครับก็คือ Zero to Advanced กับ Master Class เนี่ย Zero to Advanced คอร์สสี่ Master Class คอร์สห้านะครับเรียนสี่สิบวัน นะครับจะลงคอร์สไหนก็ได้นะครับ ส่วนพี่ๆที่มีเวลาจำกัดนะครับเรียนเก้าวันนะครับก็ตอนนี้คอร์สสองสอนสดภาคทฤษฎีนะครับบวกปฏิบัติ นะครับมีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสนใจก็เข้ามาสอบถามได้นะครับส่วนอีก คอร์ส Advanced ก็เรียนเก้าวันนะครับสอนสดเหมือนกันนะนะครับก็ฝึกทำ trade setup แต่ระยะเวลาจำกัดเฉยๆนะครับเก้าวัน เนาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆสนใจนะครับก็ทักเข้ามาในเพจ นะครับส่วน พี่ๆท่านไหนที่สนใจเรื่อง Harmonic นะครับผมก็มีคอร์สวิดีโอนะครับคอร์สวิดีโอบันทึกการสอน นะครับซึ่งเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปด เดือนนี้ครับเดี๋ยวจะมีสอนสดกันด้วยสองวันเอ่อหนึ่งวัน นะครับหนึ่งวันประมาณสองชั่วโมงนะครับก็คือเดี๋ยวอาจจะอาจจะมีมากกว่าสองชั่วโมงนะครับก็คือให้พี่ๆไปดูวิดีโอมาก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลงสอนสดนะครับไอสอนสดเนี่ยผมก็จะบันทึกวิดีโอให้แล้วก็วิดีโอทุกอย่างก็จะมีอัปเดตให้เรื่อยๆเกี่ยวกับ Harmonic นะครับอ่าก็เดี๋ยวถ้าเจอกราฟไหนที่มันตี Harmonic ได้นะครับก็จะทำเป็นทำเป็นตัวอย่างแล้วเอาไปแปะในห้องเรียนให้ อะไรประมาณนี้นะครับราคานะครับ ก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท นะครับถ้าสนใจก็รีบๆทักเข้ามานะครับก่อน ก็คือชุดเนี้ยนะครับพอดีสามพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะครับพอดีก็เหมือนกับอ่าก็เหมือนก็ได้ฟรีเนาะนะครับเพราะผมอยากเอามาเรียนพร้อมๆกันก็คือวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้ นะครับถ้าสนใจก็รีบทักเข้ามานะครับก็ ถ้า ยังสงสัยหรืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไปก็คือเดี๋ยว inbox เข้ามาก่อนเดี๋ยวโทรสอบถามกันได้นะครับ จะเรียนไม่เรียนอันนั้นขึ้นอยู่กับพี่ๆนะครับ ไม่ไม่ได้สินะครับ โอเคเนาะนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว จะมีคลิปถัดไปให้อีกนะครับ เกี่ยวเกี่ยวเป็นเกี่ยวกับหุ้นแล้วก็เป็นตัว เป็นตัว ทรัพย์อื่นๆนะครับ เนาะนะครับ คลิปนี้ก็คิดว่าพี่ๆน่าจะได้ประโยชน์นะครับ ก็ สวัสดีครับ